พญาคำลือคู่บ้าน มะขามหวานคู่เมือง เงาพระธาตุลือเลื่องเมืองน้ำปูดี
สวัสดีค่ะ มาพบกับกิจกรรม TSC The Best History สืบสาน
สร้างสรรค์
แบ่งปันอดีต
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับสู่เมืองแจ้ห่มเจ้า พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลแจ้ห่ม จะพาทุกท่านไปย้อนรอยประวัติศาสตร์
สถานที่สำคัญในอำเภอแจ้ห่มค่ะ ไปกันเลย
เราจะพาไปไหว้พระนอน ขอพรพระนั่ง สมหวังพระยืน ที่วัดอโขชัยคีรี หรือวัดดอย เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองแจ้ห่มมานานนับร้อยๆ ปี บริเวณวัดร่มรื่นด้วยต้นไม้นานาพันธุ์ มีทางขึ้นสองทาง คือทางบันไดนาคแบบล้านนา 227 ขั้น เท่ากับจำนวนศีลของพระภิกษุสงฆ์ และทางรถยนต์
วัดอโขชัยคีรีเนี่ย เปิ้นสร้างมาเมินน่ะ เมื่อใดบ่ฮู้ บ่มีหลักฐานปรากฏแน่ชัด เป๋นวัดตี้เก่าแก่สร้างกั๋นมาเมิน เปิ้นได้จดไว้ในหลักศิลา ซึ่งมีสองหลัก มีหลักฐานต๋อนก๋านบูรณะปฏิสังขรณ์ หลักตี้ 1 ในปี๋ 2459 และหลักตี้ 2 ในปี๋ 2474
ภายในวัดจะมีพระพุทธรูปประดิษฐานถึงสามอิริยาบถ ยืน นั่ง และนอน 1. พระชินสีห์อโขชัยคีรี พระพุทธรูปปางมารวิชัย มีลักษณะนั่ง 2. พระศากยมุนีคีรีอโข หรือพระยืน มีความสูง 5 วา 2 ศอก เป็นพระพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ที่สุดในอำเภอแจ้ห่ม และ 3. พระพุทธรูปปางไสยาสน์ หรือพระนอน ประดิษฐาน ณ วิหารพระนอน หน้าอนุสาวรีย์เจ้าพ่อพญาคำลือ เงาพระธาตุเจดีย์ สิ่งมหัศจรรย์อย่างหนึ่งในบริเวณวัดอโขชัยคีรี คือ เงาพระธาตุเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเงาพระธาตุหรือเงาพระเจดีย์นี้ จะปรากฏในช่วงสายถึงเวลาพลบค่ำ และจะปรากฏตลอดเวลากลางวันทางทิศตะวันออกเสมอ สภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลแจ้ห่มได้มีส่วนร่วมในการประชาสัมพันธ์สถานที่ทางประวัติศาสตร์ ผ่านกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย กิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมสำคัญทางศาสนา และสืบสานประเพณีท้องถิ่น
หากมีโอกาส เจิญมาแอ่วแจ้ห่มเน่อเจ้า สวัสดีเจ้า